ยนเชิญ
เอาล่ะอุ้ยเห็นนักแสดงหญิงเยอะมาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะกติกาในปีนี้ในการยิงลูกโทษ
ใช่
55 ปีทั้งทีต้องเพิ่มอะไรใหม่ ๆ ตอนนี้นักแสดงหญิงมาแล้วฮะ
ว้าย
ใช่ค่ะ
เราจะให้นักแสดงหญิงลงยิงลูกโทษด้วยครับทุกคน
ว้า ยตายแล้วอะไรใหม่
โดยเราได้มีการโยนเหรียญเลือกแล้วนะครับ ว่าทีมไหนจะเป็นการยิงลูกโทษก่อน ซึ่งได้ทีมสีแดงพี่เจนนี่ครับ
ๆใช่
เลือกใครดีฮะ
ลีน่ากับหมิวค่ะ
อยู่ไหนฮะอยู่ไหน
น้องลีน่ากับ
อยู่ไหนลี
นั่นน่ะสิ
หมิว
น่ากับหมิวโอเค
ลีน่ากับหมิว
เจนใส่ถุงมือรอเลยนะ เจนใส่ถุงมือรอเลย
ได้เลยฮะได้เลยฮะ
ลีน่ากับหมิวแล้ว แล้วประตูล่ะคะพี่แอน ยังไงดี อ๋อเขาเป็นประตู เขาเป็นประตู
โอ้ยทีมแดงยิงก่อนฮะ
ทีมแดงพี่เจนนี่คะพี่เจนนี่ต้องยิงก่อน ต้องยิงเป็นโกเหรอ
อ๋อถูกแล้ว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 โอเค
เอาเป็นโก โอเคงั้นพี่แอนต้องยิง
พี่แอน
พี่แอนยิงพี่แอนยิงใช่เอาฝั่งพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝั่งพี่พี่ขอเป็นพี่ยาย่าค่ะ
พี่ยาย่าพี่ยาย่
เอาแล้ว
พี่ยาย่ามา
า เอาอยู่นี่
เอาแล้วพี่ย่าอยู่ไหนเอาแล้ว
ยาย่าอุรัสยา วิว
เอาแล้ว
วิววิว เอาหน่อยเราคือคนแรกในการยิงลูกโทษยาย่ามีอะไรจะพูดบ้างคะ
ตื่นเต้นกว่าขึ้นโชว์คือมาเตะบอลค่ะ
โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะ
เราต้องสู้เราต้องสู้
ไม่ค่อยพร้อมแต่จะพยายามอย่างสุดค่ะ เพราะว่าขอเขามาทุกปีอยากเตะมาก
พี่แอนให้พี่แอนให้กำลังใจหน่อยไหม
ได้เลยฮะได้เลย
คนนี้เขา100%อยู่แล้วกำลังใจเขาเยอะแล้วก็ดูชุดพร้อมรองเท้าพร้อมถุงเท้าพร้อม
เฮ้ยจริงด้วยอะรองเท้าอะไรเนี่ย
สุดๆสุดๆตรงนี้โอเค
สู้ๆค่ะซิ
โห
ประจำที่เลยฮะประจำจุดเลยฮะ
ประจำที่เลย
ไปเล
ยาย่า
ค่ะ
ย
มาแล้วฮะ เริ่มต้นด้วย การยิงลูกโทษนะฮะ
เชิญคุณลีน่าและคุณหมิวที่ประตูเลยค่ะ
จากยาย่านะครับ
โอ้ยน่ารักค่ะเขาวิ่งเป็นคู่ทำท่าเดียวกันด้วย เอาแล้ว
เอาแล้วนะครับทุกคนครับ มาแล้ว เอาแล้วทุกคนฮะขอเสียงเชียร์กับยาย่าหน่อยแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยณเดชน์เขาให้กำลังใจ
และ ลีน่ากับหมิวจะรักษาประตูได้ไหมนะครับเป็นผลต่อคะแนนนะครับ นับเป็นคะแนนนะครับ
โอเค เฮ้ยยังเฮ้ยต้องเฮ้ยยายะต้องไป
ยังไง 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 เอาแล้ว
ไอ้จ้า
ว้า นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวเท่านั้น
โอเคไป
ไม่ให้เหรอมันเฉียดไปนิดเดียวเองไม่ให้เหรอ
ต่อเลยฮะต่อ
ไม่ให้
เอาเลย
เลยฮะ
ไม่ได้
พี่เจน
คิมคือความหวัง
จริงๆค่ะ
นี่
ของพี่
ส่งใครฮะพี่เจนนี่ส่งคิมเบอรี่เหรอฮะ
เจนนี่ส่งใคร
คิมเบอร์รี่ค่ะ
คิมเบอรี่ลงแล
อ้า
คิมคือความหวังข้องพี่
ว
ว คิมเบอร์รี่ลงเตะค่ะ
พี่แอนรักษาประตูโดย
ฝั่งแอนขอส่งยดา
เอาให้สุด
ยาด
ยดา
ไปเลย
า
เอาแล้วยดาเป็นโก
สู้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 ครับ
เพียงผู้เดียว โอ้ยตายแล้ว
คิมพร้อมนะคิมพร้อมนะโอเค
คิ มอย่าเพิ่งกรี๊ดคิมใจเย็นๆคิมอย่าเพิ่งกรี๊ด
ประจำจุดเลยฮะคิม
คนเดียว
ประจำจุดเลยฮะ
ตาต่อตาฟันต่อฟันไปค่ะคุณคิม
กำลังใจของคิมเบอรี่ส่งเสียงหน่อยแล้ว และกำลังใจของยดาด้วยนะครับ
รอเสียงนกหวีดนะคะใจเย็นๆนะคะรอเสียงนกหวีดค่ะ
เมื่อกี้ยาย่านิดเดียวมาดูคิมฮะ
นี่แน่
นี่ล่ะว้าวไป ทำคะแนนให้
โอ้โห
Red Team ครับทำคะแนนให้กับ Red Team
เรดทีมได้คะแนนค่ะ
ตอนนี้โอ้โห ผู้จัดการทีมดีใจมากพี่เจนนี่ดีใจมากไปต่อครับไปต่อพี่แอนฮะส่งใครยิงต่อ
ใช่
พี่มีเด็กเด็ก
ดีฮะ
พี่
พี่พี
เอา
อยู่ไหนอยู่นี่
อยู่นี่ไหนพี่ยิง
พี่
อยู่นี่
ค่ะ
ครับพี่พี
ค่ะ
จีน่า จีน่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สู้ไหมพี่พีสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้พี่เจนนี่ฮะใครรักษาประตูครับ
จีน่าค่ะนี่
จีน่าฮะ
ว้าว
พีพีจีน่า
น้องพี่
กำลังใจของพี่พีและจีน่าส่งเสียงมา ไปประจำที่ได้เลยครับเชิญครับ
เชิญประจำที่เลยค่ะเชิญประจำที่ค่ะ จีน่าใส่ถุงมือด้วยลูก
จีน่าใส่ถุงมือสักครู่ฮะโอ้โหนี่ผู้จัดการทีมดูแลอย่างดี
ใช่ นี่ นี่ โอ้ผู้จัดการทีมดูแลดีจริงๆ
ผู้จัดการทีมท่านลงรักษาประตูเองได้คงทำแล้วนะฮะ
ใช่ ตอนนี้ผู้จัดการทีมอยาก
นี่
ใส่ถุงมือเองแล้ว
จนพี่แอนต้องเข้าช่วยอ่ะทุกคน
ใช่ สีมะขาสามัคคีจริงๆค่ะ
พี่ รอแป๊บหนึ่งวอร์มรอพี่วอร์มรอก่อนรอแป๊บหนึ่งรอจีน่าแป๊บหนึ่ง
ยืดเส้นพี่ยืดเส้นก่อนมาแล้วค่ะ
ติดเล็บอะคริลิกนิดนึง
ฮะ
ก็จะเข้า
เอาแล้ว รอเสียงนกหวีดนะคะ
พี่พีและจีน่าเซฟไม่ได้ จีน่าเซฟไม่ได้ครับทุกคน
โอ้ตายแล้ว
เอาละครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับ
โอ้โห ไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
นี่ค่ะของแอนคู่นี้
ใครดี พี่เจนี่ส่ง
ทีมสีแดง
พี่เจนี่ส่งโบไหม
เหมือนจะเป็นโบ
เมลดาค่ะ
เอา
ส่งโบเบลดาครับ
ล่ะส่งโบเมลดาไปเตะค่ะ
ส่งมิ้นค่ะ
พี่แอนส่งมิน
มินมาแล้วมิน
มิ้นไป
รักษาประตูครับ
น้องมินสู้ๆลูกไปอยู่ที่โกเลยค่ะ เอาล่ะค่ะโบมินมินโบ รอเสียงนกหวีดน้องมินเตรียมตัวเลยนะคะ
Red Team ยังนำอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ทุกลูกมีผลต่อคะแนนนะครับ
ใช่ค่ะ
กำลังใจของโบและมิ
โอ้ ยอย่าเพิ่งเตะมีคนวิ่งมาหา
น โอ้โห
อย่าเพิ่งเตะ
กำลังใจเฮ้ ยหันหลังหน่อยโบหันหลัง
อย่าเพิ่งเตะมีคนวิ่งมาหาโอ้
มาอุ้ยหวาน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 
ย โอ้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ย เตะเธอจ้าฉันขอ
โบสู้ๆมินสู้ๆยังไง
เอาแล้ว เน่นะ ไป ไปไปไป
ยังไง
เอ้า โอ๊ยตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ ย
โอ๊ย
มันหวานเกิน
โอ๊ยแล้วฉันจะอยู่ยังไงแล้วชีวิตนี้ฉันจะอยู่ยังไงอะไร
ไปต่อไปต่อ ต่อไปต่อไปผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมอยู่ไหน
อยู่นี่
ผู้จัดการทีมอยู่ไหน
ใจเย็น
พี่เจนนี่
เจนนี่
ใจเย็น
อ่ะพี่แอนก่อนครับพี่แอนฮะ
ของพี่เป็นสามสาวบลีสค่ะ
พี่แอนส่งใครฮะ
สามสาวบรีส
สามสาวบลีส
สามสาวบริสฮะ
โอเคแล้วพี่เจนนี่อยู่ไหนคะเนี่ย
เจนนี่
มีใครเห็นพี่เจนนี่ไหมคะ
ผู้จัดการทีมมัวแต่ดีใจอยู่
ว้าอยู่นี่
นี่ค่ะกำลังดีใจกับชัยชนะอยู่ค่ะ ก็เลยแบบ
ส่งใครฮะส่งใครฮะ
ทำตัวไม่ถูก
ส่งใครดี
ส่งใครดีคะมิ้
พี่แอนส่ง
ไปรอแล้ว
นส่งใคร
วงบรีสไป
อ่ะเขาไปรอแล้วค่ะ
โอ้แรงมาก อุ้ยอะไรอะ
อุ้ย
ตรงนั้นอะไรไม่ทันได้สังเกต
อันนี้ก็หวาน
โอ้
หวาน
โอ้
โอ้
ย
ยปีนี้มันหวาน
โอ้ ย ฉันจะเป็นลม รอเสียงนกหวีดนะคะโอเคขอขมาลาไหว้เรียบร้อย เต้นด้วยโอเค
เอาละฮะบริสกับไพ ไพจะเซฟไว้ได้ไหมแล้วสามสาวพี่จะเตะกันยังไงฮะเนี่ย
ยังไงเอานั่นสิ เอาแล้ว
เอาแล้วไปให้ยังไงจับขาหลอกมีสับขาหลอกแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะโอ้ เฮ้ย อะไรโอ้
ว้าย
อ้าว โอ้โห
รางวัลรางวัล
โอ
รางวัลแห่งความสำเร็จตรงนี้
้ย โอ้ยเอา
คนโสดทำไงอ่ะ
โอ้ คนโสดก็ตายสิคะ อ่ะคู่ต่อไปเลยค่ะ
ไปต่อฮะ ผู้จัดการทีมพี่แอน
แอน ส่งอุ้มแอนส่งอุ้ม
อุ้มฮะ
แอนส่งอุ้มไป
พี่แอนส่งอุ้ม
อุ้มครับ
หลิงออมค่ะ
หลิงออมลงแล้ว
ว้า
หลิงออมเตะนะฮะอุ้มรักษาประตูครับ
เป็นคู่ที่น่าจับตา
เอาล่ะ
หลิงออมจะเตะกันยังไงแค่คิดก็ฟิน
ห ลิงออมจะมีอะไรหวานๆแบบคู่อื่นเขาไหมฮะมีไหมมีไหม ยังไง
แป๊บนึงลูกเอ้ยแต่เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขายังไม่ได้
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
นกหวีดใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยแต่ละ <laughs> แป๊บนึงหลิงออมใจเย็นๆลูกรอเสียงนกหวีดแป๊บเดียว
หลิงออม อุ้มสู้ๆนะฮะหลิงออมสู้ๆนะครับ
ถูกต้อง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รอฟังเสียงนกหวีดด้วยนะฮะ
โอเค
ใจเย็นนะฮะ
<laughs> เอาแล้วนะ เอาแล้วนะรอฟังนะ เอาละ อะไรอ่ะ นี่ เอ้
ยังไง
ยโอ้ยล้มท่าเดียวกันโถ โอ้ยไม่เป็นไรลูกโอ
โอ้เค
ยตาย
อ่ะตอนนี้นะฮะ
โถ
แดง4-2นะครับแดงนำ 4-2 Red Team ส่งเสียงมา
โอ้ my god โอ้ my god
เอาละครับ คู่หญิงของเรานะครับจบลงไปแล้ว
ว่องไว
เหลือ